วันนี้นะครับเป็นโครงการปั่นรักเมืองพื้นที่ที่สองหลังจากที่เราได้เปิดโครงการนะครับที่อบต.โนนผึ้งที่วัดหนองประพงอันนั้นก็ระยะทางสิบกว่ากิโลเมตรนะครับเป็นการปั่นแล้วก็เก็บขยะนะครับหรือทิ้งขยะถุงพลาสติกกล่องโฟมที่กระจายอยู่ตามที่สาธารณะถนนหนทางต่างๆรวมถึงหลังบ้านนะครับในชุมชนซึ่งก็เป็นการรณรงค์ให้กับกลุ่มอาสารักโลกนะครับของท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ให้ความสำคัญและสนใจเรื่องของความเป็นเมืองน่าอยู่นะครับก็คือสะอาดปราศจากขยะนะครับขยะนั้นก็นำไปสู่ปัญหาหลายอย่างนะก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อุบัติเหตุนะครับ วันนี้เส้นทางที่เราปั่นก็คือที่ห้วยม่วงนะครับแล้วก็เส้นทางรอบนะไปที่วัดป่าแสนอุดมนะครับเข้าไปในชุมชนก็จะพบว่ายังมีขยะพลาสติกนะครับแล้วก็เศษขยะพลาสติกเล็กน้อยนะครับกระจายอยู่เราใช้กิจกรรมทั้งออกกำลังกายกับนักปั่นนะครับซึ่งมีชมรมต่างๆแล้วก็เติมเรื่องสีสันของการช่วยกันดูแลใส่ใจโลกก็คือความสะอาดใส่ใจเรื่องของความเป็นเมืองน่าอยู่เพราะว่าเสน่ห์ของเมืองนั้นน่ะความสะอาดเนี่ยจะเป็นเรื่องแรกที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำสาธารณะวันนี้มีผู้ร่วมต้องบอกว่ามากแล้วก็มีกิจกรรมเสริมคือการปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็การปล่อยปลา เราจะให้ขยายในทุกวันนะครับชมรมเล็กๆนะครับมีไม้รักเมืองก็คือไม้หนีบขยะซึ่งก็ต้องบอกว่าปลอดภัยในการสัมผัสขยะนะครับซึ่งบางทีขยะพลาสติกนั้นอาจจะเป็นขยะที่มีพิษมีสัตว์พิษที่อยู่ซ่อนเร้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบอะไรต่างๆนี่นะครับก็ทำให้เราเข้าถึงขยะที่กระจายหรือว่าเก็บได้ยากนะครับส่วนทางห้วยม่วงเนี่ยเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนมาใช้บริการมากหากเราช่วยกันไม่ทิ้งขยะช่วยกันเก็บขยะนะครับที่อาจจะปลิวมาจากบ้านเรือนที่อยู่รอบสวนสาธารณะหรือร้านค้านะครับที่เขาอาจจะเก็บไม่ทันหรือเขาทิ้งไว้แล้วท้องถิ่นมาเก็บไม่ทันก็จะเป็นการช่วยให้เกิดความสะอาดแล้วก็ปราศจากโรคและที่สำคัญก็คือช่วยรักษาสภาพแวดล้อมความเป็นเมืองน่าอยู่โดยเฉพาะยิ่งทรัพยากรต่างๆที่จะอยู่นะครับอากาศต่างๆเนี่ยบริสุทธิ์สะอาดนะครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะอยากให้โครงการนี้ได้รับการขยายนะไปยังกลุ่มท้องถิ่นต่างๆนะครับพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับไม่ปั่นก็เดินก็ได้ครับเก็บขยะนะครับเพื่อรักเมืองของเราโดยใช้ไม้รักเมืองครับ
ตามที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสฤษดิ์วิทูล ท่านได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยศาลากลางเรามีกิจกรรม ไม่ว่าเป็นเรื่องของยืดอกพกปิ่นโต นะครับทานอาหารร่วมกันทุกวันพุธโครงการในเรื่องของไม้รักเมืองและก็โครงการในเรื่องของการจัดการขยะอันตรายรวมถึงการชวนข้าราชการหิ้วตะกร้า เพื่อจะทำบุญตักบาตรทุกวันอาทิตย์นะครับที่ทุ่งศรีเมืองวันนี้ผู้ว่าได้ให้มาขยายผล กิจกรรมปั่นรักเมืองร่วมกับเทศบาล นครอุบลราชธานีซึ่งมีประชาชนหน่วยงานต่างๆและชมรมจักรยานมาร่วมกิจกรรม อย่างมีความสุข ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งทำให้ เส้นทางสวนสาธารณะสะอาดสะอ้านยิ่งขึ้นเห็นภาพผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างมีความชื่นชมยินดี และกิจกรรมนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้แจ้งไว้ว่าจะต้องมีการขับเคลื่อนไปอีกหลายๆจุดของจังหวัด แล้วก็เผยแพร่ เป็นตัวอย่างไปทุกท้องถิ่นเพิ่มขึ้นครับ